สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีค่ะ พบกับข่าวพยากรณ์อากาศประจำวันพฤหัสบดีที่ สาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดิฉันนางสาวธนพรผู้ชัยแสงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่น จากแผนที่อากาศผิวพื้นมื้อนี้ค่ะก็พบว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนที่ปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ก็เริ่มมีกำลังอ่อนลงค่ะ ลักษณะเช่นนี้ค่ะก็สิเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนก็สิมีอุณหภูมิสูงขึ้นโดยมีอากาศร้อนเป็นบางพื้นที่กับมีเมฆบางส่วนค่ะ จากภาพถ่ายดาวเทียมค่ะก็พบว่าท้องฟ้าบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมื้อนี้ค่ะก็มีลักษณะของกลุ่มเมฆที่ปกคลุมอยู่เป็นบางส่วนค่ะ มาตรวจสอบฝนจากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นค่ะและเรดาร์ตรวจอากาศสกลนครก็ยังตรวจบ่พบกลุ่มฝนค่ะ คาดหมายลักษณะอากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนค่ะก็มีอากาศร้อนบางพื้นที่ท้องฟ้ามีเมฆบางส่วนค่ะ คาดหมายอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้ค่ะอยู่ที่ สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียส คาดหมายอุณหภูมิต่ำสุดมื้ออื่นเช้าค่ะอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องค่ะดูแลรักษาสุขภาพค่ะในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงเอาไว้นำค่ะ กลับมาพบกับข่าวพยากรณ์อากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนได้ใหม่ค่ะ สำหรับมื้อนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน